คิดจะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะผมก็จะมารีวิวฮะ Lamine Yamal นะ นี่เพิ่งเปิดได้สดๆร้อนๆเลยนะ ก็เป็นค้าเกี่ยวของฟรีนะ อันนี้ก็ใช้ในทำกิจกรรมมันก็จะได้เปิดฟรีหนึ่งครั้ง ก็เปิดได้ Lamine Yamal นะอ่าตัวนี้ก็เป็นร่างของบาร์เซโลนานะ ก็จะเป็นร่างการ์ดเขียวรุ่นแรกนะใน eFootball สองพันยี่สิบหก เลยทีเดียวนะ ก็มาด้วยสไตล์การเล่นปีกมากมายประสบการณ์หรือปีกจ้าๆนะนะ ก็ เอ ไอ ก็ตามนี้เลยนะ อืม แล้วโอเคฮะ มาดูเรตติ้งโดยรวมนะ หรือว่า stat นะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะ การรับรู้ในเกมบุกนะ แปดสิบเอ็ด การควบคุมบอล เก้าสิบสอง การเลี้ยงบอล เก้าสิบสอง บอลติดเท้า เก้าสิบเอ็ด นะ แล้วก็การจ่ายบอลเรียบก็ แปดสิบ การจ่ายบอลโด่งนะ ก็ แปดสิบห้า ก็ถือว่าใช้ได้นะ จบสกอร์อยู่ที่ แปดสิบสอง แล้วก็ลูกโค้งนะ หรือว่า curve ก็อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ก็ถือว่า อืม น่าจะปั่นไกลดีนะ เพราะว่ามาพร้อมกับ skill ปั่นไกลด้วย แล้วก็ยิงไกลด้วยนะ ถือว่าเอาเรื่อง แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบสาม แล้วก็การเร่งความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบสาม เหมือนกันนะ พลังการเตะ แปดสิบห้า การปะทะ เจ็ดสิบ การทรงตัวหรือ balance อยู่ที่ เก้าสิบ นี่ฮะ ลักษณะเฉพาะตัวก็ประมาณนี้เลย อืม ก็ถือว่าเอาเรื่องนะ ในส่วนของ skill skill ก็จะมี double touch นะ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะ แล้วก็คุมบอลด้วย ฝ่าเท้า แล้วก็ลูกปั่นโค้งระยะไกล ยิงระยะไกล จ่ายบอลทะลุช่อง แล้วก็ pinpoint crossing นะ ก็ cross อย่างแม่นยำ แล้วก็ลูกปั่นไซก้อย ก็จะเป็นการปั่นไซก้อยนะ เออ เวลาเรายิงหรืออะไรก็ว่ากันไปนะสำหรับลามิวเอ่อ Lamine Yamal ร่างนี้นะ ก็ถือว่า เอาเรื่องเลยทีเดียวนะสำหรับสายฟรีนะ ถ้าใครเปิดได้ก็เอามาใช้เลยแล้วกันนะ โดยตำแหน่งฮะที่ผมจะให้เล่นก็จะทางเป็นปีกขวานะ นี่ฮะตัวนี้เลย
Forms.
โอเคฮะ
This is football at its finest.
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมด rank เอ ไอ นะ ผมก็จะปล่อยให้ เอ ไอ เล่นไปนะ
Just listen to that noise.
เพราะว่า ถ้าผมไปเล่นเองนะ มัน ก็จะเป็นสไตล์ผมนะ
This place is definitely up for it.
ดังนั้นผมอยากเห็น สไตล์ จริงๆของ
Let's hope we get a contest worthy of the setting.
Lamine Yamal นะก็เลยให้ เอ ไอ ควบคุมแล้วก็เล่นในโหมด rank เอไอนะเออ
Action has already started.
มันก็จะได้เห็นจัดๆเลยนะว่า Lamine Yamal นะ ดี หรือไม่ดีนะ
It's a throw.
ถ้าให้ เอ ไอ เล่นเอง ถ้าจะให้ผมเล่นเองก็สไตล์เปิดบงนะ มันก็จะจำเจไปหน่อยนะ
Now it's Hazard.
โอเค บอลอยู่ที่เอเดนอาซา
Tries to pass it through.
แผงมาลูกนี้เฮนิโคเวล่า แหมจ่ายลูกนี้ติด
Well seen. Saw that coming.
ได้เป็นลูกเตะมุม โอเคฮะนิโคเบล่าก็จะเปิดลูกนี้ เปิดมาลูกนี้ซองฮมินแหมเข้าชาร์จไม่ทันฮะ ไปเกมโต้กลับ
And that was very necessary.
ยก มาลูกนี้ เก็บกินฮัตโทนี่ดำง่ายๆเลยโอ้โหเจอแย่งไปฮะ
And now they can spring out of defence.
อืมจะโดนเอาฮะ ไปเกมโต้กลับแทงมาลูกนี้ให้คามาแวงก้า
He's got away.
ดวลกับเวอร์จิลฟันไดยังติดบล็อกอยู่สวย
Good ball, good take.
คามาแวงก้าจ่ายมาให้นิโคเวล่า
Over to the left.
เอเดนอา ซา
It's the sort of situation they'll want to capitalise on now.
เอเดนอาซาจะทำยังไงดึงครึ่งหนึ่งจากที่ไม่ได้ฮะ ตัดได้สวยมิเคล
Barella.
ออกข้างมาให้เอเดนอาซา
Spread out to the left.
แทงลูกนี้ให้ไรอัน
And he welcomes it in.
จ่ายลูกนี้ ให้ยามินยาเมายิงลูกนี้เรียบร้อยฮะ
Turns and goes back. Takes a shot!
ขึ้นนำแล้วฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์จากรามินยาเมา
Goal! Paris Saint-Germain! It had to come!
อืมก็ถือว่าใช้ได้นะการเอ่อขยับหา
It just had to come!
ตำแหน่งของรามิ
He had to have his say!
นยาเมานะ ก็ถือว่าหุบเข้ากลางนะผมก็เล่นในสไตล์
Not a defender in sight.
quick counter นะ
He had all the time in the world.
มันก็จะเป็นการโต้ กลับเร็วหน่อย
Very good finish, but that backline could have dealt with it an awful lot better.
บอลอยู่ที่ฟิลโฟเดน
I'm not sure what their plan was, but it's not coming off.
ออกข้างมา ริโอเนเมซี่ ดักได้สวยฮะนิโค
They have what they wanted, the first breakthrough.
เอเดนอาซาแทงมาลูก นี้ให้ซองฮุงมิน ซองฮุงมินสับลูกนี้เรียบร้อยขึ้นนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์จากซองฮุงมิน
Son Heung-min! They've scored! They are really purring here, and they have extended their lead in the blink of an eye.
ก็ถือว่า สวยฮะแทงลูก นี้ โอเคฮะ เราขึ้นนำมาแล้วสองประตูต่อศูนย์จา กรามินยาเมาแล้วก็ซองฮุ
Well, I think it's pretty obvious, Peter, that this emphasises the importance of having willing runners who want to go behind that defence.
งมิน บอลอยู่ที่ ริโอเนเมซี่ ดักได้สวยฮะนิโค
One good ball, and they're in.
ยกไปคีนึงฮะหลุดมาแล้วฮะซองฮุงมิน ให้ลามินยาเมาเลี้ยง
Paris Saint-Germain are doing very nicely, thank you.
ตัดเข้าในมา หล่อเพื่อนเติม ฮะซองฮุงมิน
To be expected, Peter. It's Son Heung-min!
ปั่นลูกนี้แหม ไม่เข้าฮะ
Ambitious, but just off target.
บอลอยู่ที่ โอลิเวอร์เออโอลิเวอร์คาน
Well, that was certainly bold, Peter.
จากข้างมาวาจิลฟันได
He's never short on confidence. Paris Saint-Germain have scored two quick goals here
ตอนนี้ก็ต้องพยายาม ดักกันไว้ก่อน ออก ข้างมาฮะอเล็กซานเดอร์โน
and are well and truly in the driving seat. And here's Messi.
บอลอยู่ที่ริโอเนเมซี่
Oh, facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
ยกมา ลูก นี้อื มเกือบฮะ บอลอยู่ที่ปีเตอร์ชไมเคิล ตัวนี้ดำออกข้างมา จ่ายมาให้เอเดนอาซาเจอตัดลูกนี้ฮะบอลอยู่ที่ริโอเนเมซี่
Looking for the run. And it's Messi.
ริโอเนเมซี่ยกมาลูกนี้เข้ามือปีเตอร์ชไมเคิลนะล้ำหน้าไป
Oh, now here's an interesting matchup. Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then.
ด้วย อืมลูกนี้ ก็ล้ำไป
A couple of his teammates were
จริงๆกันนะ
very annoyed.
เป็นลูกตั้งเตะฮะปีเตอร์ชไมเคิลก็จะเตะขึ้นมา เตะมาให้ ซองฮึงมินหมกไม่ได้ คามาแวงก้า
He's had it nicked away.
ยังเก็บบอลได้ฮะแทงมา ลูกนี้ให้ฟองริเบอ
And he's worked it through.
รี่
And this is Ribery.
ยก มาลูก
Chance, big header!
นี้อืมเกือบอีกแล้วฮะ
He's got away with one there.
ยังตั้งตัวไม่ติดนะสำหรับทีมเรานะถึงจะขึ้นนำไปแล้วนะสองประตูต่อศูนย์แต่ก็ยังตั้งตัวไม่ติดเลยทีเดียว โอเคฮะได้ลูกตั้งเตะ เลนซันมามาที่โทนี่อดัม เบอร์จิลฟันได โทนี่อดัมยัดเข้ากลางมาคามาแวงก้า
Paris Saint-Germain looking forward to the break after some very good work in the first forty-five minutes.
ซองฮึง มิน ซองฮึงมินเลี้ยงลูกนี้ฮะอืมเลี้ยงไม่เข้าเท้าเขา
Alexander-Arnold.
บอลอยู่ที่คามาแวงก้า
It's Camavinga. Foden.
ฟิลโฟเดน หาจังหวะจ่ายอยู่ให้ยกมาลูกนี้
Nicely aimed pass.
อืมไต่ เที่ยงมาได้ฮะ
And he's there to belt it away. And he's quick to snatch it back.
บอลอยู่ที่อเล็กเซอร์อาโน
And here's Messi.
ลีโอเนลเมสซี่
Oh, lovely bit of skill.
มิเคลดักได้สวยฮะ
Interception. His positioning was spot on.
ออกข้างมา
Van Dijk.
เบอร์จิลฟันได
Gravenberch. And it's Camavinga.
คามาเวนก้า
And it's Hazard.
เอเดนเอลซา อืมยังไงฮะยังไปไม่ได้
Plays the return pass.
อืม แทงมาลูก นี้ให้มิคาเอล
Can he get onto this?
ไม่ทันฮะแล้วก็จบครึ่ง แรกไปฮะทีม
The referee brings the first half to a close.
เราก็ยังนำอยู่นะสองประตูต่อศูนย์
Kill the game off completely?
โอเคฮะมาดูครึ่งที่สองกันต่อ
Possibly. But as long as they can keep up the intensity, maintain their progress levels,
บอลอยู่ที่คามาเว งกา สองวินดักได้ฮะบอลอยู่ที่เอเด นอาซา
I think they'll get another chance soon enough.
ยกมาลูกนี้ ให้ลามินยาเมาใช้ความแข็งแกร่งยิงลูกนี้ติดเซฟโอลิเวอร์คาน
Now it's a race for the ball.
บอลอยู่ที่คามาเวงกาฮะ
They'll want to make the most of this turnover.
เลี้ยงขึ้นมา ออกข้างมาที่ลีโอเนลเมสซี่
Messi.
ลีโอเนลเมสซี่แทงมาลูกนี้โทนี่ดามดักได้สวยฮะ
Well, quality clearly deserted him at the crucial moment.
คามาเวงกา
Ah, he made it look a bit predictable.
หาตัว จ่ายอยู่ให้ซองฮึมินลูกนี้มาแล้วฮะอืมเจอสไลด์ดักไว้ได้
Fenerbahce can breathe again,
บอลอยู่ที่ฟิลโฟเดน
just.
อืมดักสวยให้โทนี่ดำ
Yeah, they, they showed a vulnerability until the move was stifled.
ไรอัน
That'll have stirred a little concern.
อืม double touch หนึ่งที ยกมาลูกนี้ อืมแรงเกินไปให้
And the ball is out of play.
เอเดน อาซาไปไม่ทัน บอลอยู่ที่เวอร์จิลฟานได
Paris Saint-Germain with this handy-looking two nil lead, they are looking comfortable.
เสีย ก็ยกมา ลูกนี้ให้ฟองฮิเวอรี่ เข้ากลางมาคาวามันกา
Camavinga. And that's been intercepted.
เขาก็พยายาม ทำชิ่งนะ
He read that really well and stopped it.
เออพยายามทำชิ่งหาช่อง
Now it's Yamal.
บอลอยู่ที่รามินยาเมา ยกมาลูกนี้ อื
That's a shade optimistic.
ม ไม่เข้าหัวซองมินนะ บอลอยู่ที่โอลิเวอร์คานเล่นสั้นมาฮะเวอร์จิลฟานได
Saka.
ซาก้า เลี้ยงตัดเข้าในมา
And it's Ribery.
ออกข้างให้ฟองริเวอรี่
He's a sharp little ball here.
บอลอยู่ที่
Saka.
ซาก้า จะ
Showing great feet there.
ยกมาลูกนี้เปล่า
Showing good feet.
พยายามบังลายไว้ฮะ
Now it's Camavinga. Now the delivery climbs up big.
ยกมาลูกนี้ ยังติดเซฟปีเตอร์ชไมเคิลอยู่ฮะเกือบไปแล้ว ฮะ
And the keeper has reacted superbly there.
ลูกนี้
I think he's done great there, both reading it and dealing with it.
อ่า ฮะมาดูอีกที นึงฮะ คอร์สมาลูกนี้ยังติดเซฟปีเตอร์ชไมเคิลนะเกือบไปแล้วฮะ
Substitution.
เสียลูกเตะมุมจะเปิดโดยอเล็กซานเดอร์อา
Fenerbahce can now introduce the first of their substitutes.
โน
Yeah, I think he's been told to play that role of Camavinga!
เปิด มาลูก นี้ โอเคฮะเข้ามือปีเตอร์ชไมเคิล
No, he didn't quite meet it right.
แต่เปิดมา บอลยังอยู่ที่โอลิงกาดออกข้างมาให้ฟองริเบอรี่
Wide, Ribery, he has found a way through.
ฟอง ริเบอรี่ยังไงฮะจ่ายตัด cutback ไม่ได้ให้เจอดักได้ฮะเวอร์จิลฟันได้ บอลอยู่ที่ซองฮึงมิน
Now the breakaway.
ออกข้างมาให้รามินรามินยาเมา
Now it's Hazard. Oh, that's fabulous.
เอเดนดาซา
Now it's Son Heung-min.
ซองฮึงมินยิงลูกนี้ติดเซฟฮะติดบล็อกนะ
Chance!
ได้ไปลูกเตะมุม
Substitution for Paris Saint-Germain.
จะเปิดมุมโดยนิ โคบิเลล่านะเท้าขวานะ
So, time for changes on both sides, actually.
โอเคก็เปลี่ยนตัวรามินยาเมาเออรามินยาเมาออกนะแล้วส่งโมเมดซาร่าลงมาแทน ก็เรื่องด้วยเออ stamina นะน่าจะหมดแล้ว
Fenerbahce have the chance to go the other way.
บอลอยู่ที่เรียวเนลเมสซี่
Now it's Messi, and that interception was
ยังติดมิคาเอลฮะจ่ายยัดเข้ากลางมานิโค
most necessary. That's great positioning, so good from him.
Substitution in progress.
รยัน
Gravenberch.
ออกข้างมาให้ลุย ดิอาส
Diaz gets into a good position.
ลุยดิอาสยกมาลูกนี้ยังไม่เข้าฮะ
Diaz with the delivery.
ต้อง ไล่ pressing กันต่อ
Not pretty, but it gets the job done.
บอลอยู่ที่ดีแคนไลท์ฟองลิเวอรี่
Rice. Ribery. Rice. Hakimi promptly onto that, and that is that.
อืม อยากได้ สวยฮะ เป็นเกมโต้กลับบอลอยู่ที่ซองฮึงมิน
And here's Barella.
นิโคเวล่าฮะ
Barella
จ่ายมาลูก นี้ยังติดอยู่
stood his ground strongly.
บอลอยู่ที่
Odegaard.
โอลิงกาด
Two added minutes has been indicated.
Time added on will be
ทดเวลา สองนาทีไม่น่ามีปัญหาเลยนะ
two minutes.
ถ้าไม่โดนก่อน
Now it's Messi.
บอลอยู่ที่เรียวเนลเมสซี่
And it's Rice.
อืมแล้วก็หมดเวลาไปฮะทีมเราก็ ชนะไปแล้วนะ
And the referee brings it to a close.
สองประตูต่อศูนย์ โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับการรีวิว Lamine Yamal ร่างล่าสุดการ์ดเขียวนะ ก็จะตันอยู่ที่ stat หนึ่งร้อยหนึ่งนะค่าพลังก็จะเน้นเป็นที่การเลี้ยงบอลเป็นหลักแล้วก็จะมี speed ต้น speed ปลายที่ดี แล้วก็มี skill ของแถมมาด้วยนะอ่าก็ถือว่าเอาเรื่องเลยทีเดียวนะสำหรับ Lamine Yamal ร่างนี้นะ ถ้าใครยังไม่มีนะก็ไปเปิดเลยนะอ่าก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ